สวัสดีค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management แล้ววันนี้พบกับปิงจิราภาค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่โครงการ The Pleno ศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะอยู่ที่บางแก้วบางพลีสมุทรปราการนั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพมากๆเลยค่ะใกล้กับห้างสรรพสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นซีคอนศรีนครินทร์นะคะ หรือจะเป็น Jas Urban ศรีนครินทร์หรือ Big C ต่างๆนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลสินแพทย์ โรงพยาบาลศิครินทร์หรือโรงเรียนแพรกษาวิเทศศึกษานั่นเองค่ะและสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะอย่างที่ปิ๊งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นสวนสาธารณะนั่นเองนะคะทำให้บรรยากาศภายในโครงการเนี่ยร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่น รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวปิ๊งจะพากันไปดูที่ตัวบ้านกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะปิงก็อยู่ที่บ้านเลขที่ 222/155 ของโครงการ Pleno ศรีนครินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ที่ซอย 11 นั่นเองค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ 36 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำโดยมีห้องน้ำทั้ง 2 ชั้นเลยนะคะ และมี 1 ห้องครัวที่กว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปิงจะพาไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะปิงก็เข้ามาในบริเวณบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบริเวณแรกที่เราจะเจอก็คือห้องโถงนั่นเองนะคะ ซึ่งห้องโถงมีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ อย่างทางด้านหลังปิงเนี่ยนะคะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ และพอเข้ามาจากประตูเนี่ยด้านขวามือของประตูเนี่ยก็จะสามารถทำ built-in เป็นชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ และถัดไปนะคะก็อย่างตรงนี้เลยนะคะที่เห็นอยู่นะคะ สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ และภายในชั้นล่างนะคะ ก็ยังมีหน้าต่างขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้อีกด้วยค่ะ และก็ยังมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์อย่างครบครันเลยค่ะทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยค่ะ ค่ะและในบริเวณห้องโถงก่อนที่เราจะไปห้องครัวนะคะ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่1เครื่องนั่นเองนะคะ และห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่บริเวณท้ายบ้านค่ะ ซึ่งมีประตูกระจกสไลด์บานขนาดใหญ่นะคะ ที่กันสัดส่วนระหว่างห้องครัวกับห้องโถงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของห้องครัวนะคะ จะแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถต่อเติมโซนเปียกเป็นที่ซักล้างได้นะคะ แล้วก็โซนแห้งค่ะ สามารถต่อเติมทำเป็นที่เตรียมอาหาร แล้วก็ที่เก็บภาชนะครัวได้อีกด้วยค่ะ แล้วภายในห้องครัวนะคะ ก็จะมีแท้งน้ำไว้ให้อยู่1แท้งค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ปิ๊งจะพาไปดูที่ชั้น2กันนะคะ ซึ่งบันไดอยู่ทางด้านขวาของตัวบ้านหลังจากที่เราเข้ามานั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะปิ๊งก็ขึ้นมาถึงชั้น2ของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างบนชั้น2เนี่ยมีถึง3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณส่วนกลางนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้ครบครันเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยห้องนอนเนี่ยจะมีห้องนอนใหญ่1ห้องแล้วก็มีห้องนอนเล็ก2ห้องค่ะ เดี๋ยวปิ๊งจะพาไปดูห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะปิงก็อยู่ในบริเวณของห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของตัวบ้านนั่นเองนะคะ และห้องนอนใหญ่เนี้นะคะมีขนาดใหญ่มากค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึงขนาด 6 ฟุตเลยทีเดียว และสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ มีโซนของโต๊ะเครื่องแป้งด้วย และภายในห้องนอนนะคะ ก็ยังมีประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดออกไปรับลมข้างนอกตอนเช้าได้เลยค่ะ และก็ยังมีหน้าต่างที่สามารถเปิดออกไปเพื่อรับลมให้อากาศถ่ายเทภายในห้องได้ด้วยค่ะ และก็ยังมีเครื่องปรับอากาศที่ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แถมมีมุ้งลวดและเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ ค่ะและถัดมานะคะเป็นส่วนของบริเวณห้องนอนเล็กของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนอนเล็กทั้ง2ห้องนะคะ อยู่ติดกันเลย แล้วก็อยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านนั่นเองค่ะ โดยห้องนอนเล็กเนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะคะ ที่มีน้องๆหนูๆสามารถทำเป็นห้องของเด็กได้ หรือใครจะทำห้องเป็น walk-in closet ก็สามารถทำได้อีกเช่นกันค่ะ โดยภายในห้องก็จะมีเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ ค่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะ บริเวณชั้น 2 ที่เป็นส่วนกลางนะคะ ก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ โดยห้องน้ำสามารถใช้งานร่วมกันได้ค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และที่สำคัญคือกว้างมากๆเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน Pleno ศรีนครินทร์เริ่มต้นที่หน้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ขับตรงไปประมาณ 5.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยศรีด่าน 22 ขับต่อไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพัฒนาชุมชน 3 ตรงไปอีก 260 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ และพื้นที่หน้าบ้านสามารถจอดรถได้อีก1คันเลยค่ะ และใครนะคะที่สนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และสามารถติดตามเราใน EP ถัดๆไปนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์หรือคอนโดอยู่นะคะ สามารถติดตามเราได้ทั้ง 2 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ